พรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นลงอีกนะครับในขณะที่พื้นที่ตอนบนอื่นๆเตรียมตัวรับมือฝุ่นกันอีกยกหนึ่งติดตามรายละเอียดในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเตรียมรับมือฝุ่นกันอีกรอบพรุ่งนี้ถึง 22 มกราคมค่ะ พรุ่งนี้ต่อเนื่องวันที่ 22 มกราคมอากาศบ้านเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ มวลอากาศเย็นจากจีนที่เคยปกคลุมอยู่ในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้จะอ่อนกำลังลง ลมที่พัดปกคลุมก็อ่อนแรงตามไปด้วยทำให้การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดี เพราะอากาศเย็นจากจีนจะเป็นอากาศที่มีน้ำหนักก็จะจมตัวไม่ลอยเหมือนอากาศร้อน ก็จะกดทับฝุ่นละอองทำให้เกิดอากาศปิดใกล้ผิวพื้น ท้องฟ้าจะเริ่มกลับมาขมุกขมัวไม่ฟ้าใสอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาประเมินจากสภาพอากาศนะคะ มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ยาวต่อเนื่องไปถึงวันที่ 22 มกราคม จะมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันที่ค่อนข้างมากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นกันนะคะ จะมีการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมาก อยู่ในเกณฑ์ระดับสีส้มเป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่ ภาคกลางก็เช่นกันค่ะ จะมีการสะสมตัวมากขึ้น พรุ่งนี้อยู่ในระดับปานกลาง 19-22 มกราคม จะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากทั้งหมดนี้นะคะ สถานการณ์จะคลี่คลายในวันที่ 24 มกราคม เพราะช่วงนั้นจะมีลมหนาวระลอกใหม่แผ่เข้ามาบ้านเรา มาแรงแค่ไหนเดี๋ยวมาตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ลมหนาวอ่อนกำลังลงแต่ลมฝ่ายตะวันตกจะพัดพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของภาคเหนือ ปกคลุมวันสองวันนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิลดลงเพียงพื้นที่เดียว 2-4 องศาเซลเซียสได้ค่ะ โดยพรุ่งนี้ภาคเหนือเช้าจะมีอากาศเย็นพื้นราบอยู่ที่ 16-34 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมหนาวแผ่วแต่อุณหภูมิยังทรงตัวอยู่ ช่วงเช้าอากาศเย็นต่ำสุด 16 องศา กลางวัน 34 องศาเซลเซียส ยอดภูมิอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 20-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกยังมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 21-36 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร จุดที่มีฝนและห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนจะแผ่วลงจากวันนี้ตกได้ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากยังตกในตอนล่างของภาคนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ทะเลตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนก็น้อยลง 10% ของพื้นที่เท่านั้น มีตกได้บ้างที่กระบี่ตรังและสตูล ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ลมจะเบาลงเรื่อยๆ ฝุ่นจะสะสมตัวได้เพิ่มมากขึ้นออกนอกบ้าน ออกนอกอาคารอย่าลืมหน้ากากป้องกันฝุ่นด้วยนะคะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงวันนี้ สวัสดีค่ะ